หอมไหมคะ
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวร้านดีเด็ดอร่อยมาก เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปนะโคตรอร่อย ไหนลอง test กล้วยยายหญิงสิลอง test สิ กล้วยยายป้าหญิงลอง test กล้วยป้าหญิงดิ อร่อยไหม อร่อยมากไหมคะ อร่อยมากปะ
อืม
โคตรเลยนะ
จูนตาจูนใจ
เนาะไม่เคยเจออะไรอร่อยขนาดนี้เนาะ
อร่อยแบบจูนตาเนี่ย
เนี่ย กล้วยปิ้งยายหญิงนะคะ
อือหือใจหยิ่ง
พี่เสกที่รักชอบมากอร่อย
ไม่หยิ่งเลย
ไม่ยิงเลยเนาะแต่อร่อยมาก
ใจดี เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อร่อยมาก เปลี่ยนใจแล้ว
กล้วยปิ้งใจดี
นี่นะ present
ไม่หยิ่งเลยว่าคุยแล้วใจดีใจ
present ลอง test ก๋วยเตี๋ยวนะร้านดีเด็ดปากน้ำพุนะโคตรอร่อยลองชิมน้ำซุปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูร้าน
ดีเด็ดนะเมีย
ดีเด็ดนะคะคนเยอะเลย มาดูป้ายร้านนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวดีเด็ด จำเนียรเจ้าเก่าเจ้าแรกในนครสวรรค์นะคะเบอร์โทร เปิด 8:30 ถึง 4 โมง รับโครงการคนละครึ่งด้วย อยู่เลยโรงเรียนโชติมานิดนึงนะคะอยู่ใกล้ๆวัดไทรใต้ นี่บรรยากาศริมแม่น้ำปิงนะคะเส้นนี้ บรรยากาศร้านนะคะ ก็มีแก๊ปฟู้ดร้าน อะไรหลายอย่าง คนเยอะเลยค่ะมี ของกินของฝาก น้ำซุปเป็นไงคะ ลองน้ำซุปยังคะ
ลองแล้วค่ะ
อร่อยไหม
อืมเข้มข้น
หรอ
ยังไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องห่วงนะโหซีเตย
อืม
ลองสาวเส้นดูดิสาวเส้นดูดิ
นี่
นี่ใส่แคปด้วยนะคะวิธีกิน ไหนดูเทสวิธีกิน
ยังไม่ต้องปรุงเลยนะ
เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยจนตอบไม่ได้เลยอร่อยมากใช่ไหมน้ำซุปหอมเนาะชื่นใจเลยมันต้องรสอย่างนี้เนาะให้เดี๋ยวนะ ครบเครื่องอ๋อใหญ่ <laughs> อร่อยมากร้านดีเด็ด